สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมจะพามา โหลดแล้วก็ติดตั้งแล้วก็เข้าเล่นเกมนะครับของ ROV เซิร์ฟ เบต้า เวียดนามนะครับ ก็หลายคนเข้าเบต้าจีนไม่ได้นะครับ เพราะว่าสแกนไม่ได้นะครับ ก็ผมก็มีเซิร์ฟเบต้าเวียดนามนะครับ มาแนะนำนะครับ ก็ เข้ามาที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปที่ผมให้ไว้นะครับ พอเข้ามานะครับ มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ก็ ให้เพื่อนๆนะครับ นี่ซูมมาข้างล่างครับ จะเห็นปุ่มทองๆตรงนี้ครับ กดไป เป็นการดาวน์โหลดนะครับ นี่ มันก็จะดาวน์โหลดนะครับ เป็นตัว APK นะครับผม ก็รอมันโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ ซึ่งเซิร์ฟเบต้าเวียดนามเนี่ยนะครับ มันจะแจก เพชรนะครับ เอาไว้ซื้อตัวละครนะครับ ซึ่ง มันจะมีตัวละครใหม่ๆนะครับ ให้เราลองเล่น ได้ที่เซิร์ฟนี้นะครับ เมื่อเพื่อนโหลดเสร็จนะครับ กดปุ๊บ กดเข้าไปครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ บางคนก็อาจจะขึ้นแบบผมนะครับ ก็กดอนุญาตนะครับ แล้วก็รอมันสแกนนะครับ มันสแกนเสร็จนะครับ ก็กดติดตั้งนะครับ ซึ่งเซิร์ฟนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้กลุ่ม เอาไว้คุยกันด้านล่างใต้คลิปนะครับ เป็นกลุ่มเดียวกับ เซิร์ฟเบต้าจีนเลยนะครับ ผมก็รวมกันนะครับ หาให้มีเพื่อนๆคนไทยมาเล่นด้วยกันเยอะๆนะครับ ใครอยากหาเพื่อนเล่นก็ไปหาได้ในกลุ่มนะครับ เดี๋ยวทิ้ง ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็กด Open นะครับ มันจะเข้ามาอย่างนี้นะครับ ก็ถ้าใครขึ้นอะไรข้างบนอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เด้งขึ้นมาแบบผมนะ ก็กดเปิดไปให้หมดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ก็กดตกลงนะครับ อนุญาตไปนะครับ ง่ายๆครับผม ถ้าบางคนไม่อนุญาตนะครับ มันจะเข้าเกมไม่ได้นะครับ มันจะเด้งเลยนะครับ มันจะโหลดนานๆ แล้วมันก็จะเด้ง หายไปเลยนะครับ ก็อันนี้มันขึ้นให้อัปเดตนะครับ ก็กดปุ่มเหลืองไปนะครับ ก็รอมันอัปเดตนะครับ 300 เมกนะครับ นี่ครับ ก็ ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มนะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ถ้าผมไม่ได้ทิ้งไว้ก็มาคอมเมนต์บอกได้นะครับ ก็ในกลุ่มตอนนี้มีอยู่เกือบ 100 กว่าคนแล้วนะครับ ก็ เพิ่งสร้างไปเองนะครับ ก็มีเพื่อนๆมาพูดคุยกันเยอะแยะเลยนะครับ ซึ่งเซิร์ฟนี้นะครับ มันจะ ไม่ ping นะครับ มันจะ ping น้อยกว่าเซิร์ฟเบต้าจีนเยอะเลยนะครับ ก็คือ เซิร์ฟนี้สบายนะครับ ก็รอมาดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะครับ ก็อันนี้ไม่ต้องไปสมัครอะไรให้ยุ่งยากเลยนะครับ สามารถเข้าเล่นได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเล่นเซิร์ฟแท้เวียดนามนะครับ แบบสมัยก่อนมันจะต้องมาเล่นเซิร์ฟแท้เวียดนามนะครับ แล้วก็รอให้เบต้าเวียดนามเปิดรับสมัครนะครับ ถึงจะไปสมัครได้นะครับ แต่อันนี้คือเข้าเล่นได้เลยนะครับ ถ้าใครนะครับสงสัยก็คอมเมนต์สอบถามไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็รอมันติดตั้งสักครู่หนึ่งนะครับ ซึ่งเซิร์ฟนี้นะครับก็แจกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูนะครับว่ามันแจกอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็รอมันอัปเดต patch สักครู่หนึ่งนะครับ มันก็จะเด้งให้ติดตั้งอีกทีหนึ่งนะครับ ก็รอมันสแกนนะครับผม ก็อันนี้จะไม่มีการตัดคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เข้าใจกันนะครับ ก็กดติดตั้งได้เลยนะครับ ซึ่งเซิร์ฟเบต้าเนี่ยผมไม่ชัวร์นะครับว่ามีใน iOS หรือเปล่านะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายคนถามมานะครับ ว่าเล่นใน iOS ได้ไหมนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะครับ แต่มีบางคนนะครับบอกว่าเล่นได้นะ กดเปิดไปเลยครับ ซึ่งผมไม่ได้ใช้ iOS นะครับ อันนี้ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็รอมันอัปเดตอีกนิดนึงนะครับ อันนี้น่าจะเข้าเกมได้แล้วนะครับ ก็จะมีให้ล็อกอินนะครับ ผมขอเบาเสียงก่อนนะ จะมีแพลตฟอร์มล็อกอินนะครับ Garena กับ ล็อกอินด้วย Facebook นะครับ ผมจะใช้ Face แล้วกัน กดไปนะครับ ผมใช้เป็นบัญชีนี้แล้วกันนะ กดอนุญาตนะครับ โอเคนะครับ ก็เข้ามามันก็จะให้ตั้งชื่อนะครับ ผมก็จะสุ่มไปแล้วกันนะ ผมขอตั้งชื่อแป๊บหนึ่งนะครับ ปึ๊บ อันนี้มันน่าจะไม่มีฝึกนะครับ ใช่นะครับ มันไม่มีฝึกนะครับผมก็คือ เล่นได้เลยนี่นะครับ มันก็จะบั๊กๆหน่อยนะท่านผู้ชม ก็ ตรงนี้นะครับเป็นพวก skin อะไรนะครับ ก็อย่าลืมมาโหลดกัน นี่ครับ กดโหลดไปเลยนะ ซึ่งตัวนี้นะครับสามารถลงภาษาไทยได้นะครับ ก็ วิธีเดียวกับที่ผมลงในเซิร์ฟจีนเลยนะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ไฟล์มันจะชื่อVN นะครับ น่าจะใช่ น่าจะเป็น VN อะไรสักอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าใครไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนลงภาษาไทยของเซิร์ฟ เบต้าเวียดนามตัวนี้นะครับ ก็เข้ามานะครับขั้นแรกเลยนะ ก็จะมีเงินนะครับ 180,000นะครับ แล้วก็เพชรอีก 30,000ก็ตรงนี้มันยังไม่โหลดเลยนะครับ มันก็ยังไม่ขึ้นนะ ตอนนี้มันมีตัวใหม่แล้วนะครับผม แต่ตอนนี้มันยังโหลดไม่เสร็จเลยนะ ก็เดี๋ยวผมขอโหลดให้มันเสร็จก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ โอเคครับผม เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ผมโหลด ตรงนี้เสร็จเลยนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการโหลด patch เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ มันอาจจะบั๊กนะครับ นี่ มันเนี่ยครับ มันขึ้นอย่างเงี้ยครับข้างบน แล้วก็มาดูปิงนะครับ นี่ปิงก็ประมาณนี้นะครับ ก็บางทีก็ไป 70 นี่ครับ เขียวๆเลยนะครับ ก็คือ ไม่ค่อยแดงนะครับ ก็ไม่ต้องใช้ VPN นะครับ ซึ่ง ตัวในนี้นะครับ ก็จะมีตัวใหม่ด้วยนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ นี่ กดเข้าไปดูได้นะ อันนี้ครับ กดเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็บางอัน มันจะไม่เป็น ชื่อมันจะไม่ตรงนะครับผม นี่ครับ สามารถใช้ เพชรซื้อได้เลยนะครับ 500 เพชรเท่านั้น นี่ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็ให้กดตรงนี้ก่อน แล้วก็มันจะเด้งให้ซื้อนะครับ นี่ครับตัวใหม่ ก็อันนี้เหมือนมันจะบั๊กๆนะครับ มันจะไม่โชว์นะครับว่า เรา เลือกตัวอะไรนะครับ มันไม่มี มันไม่โหลดรูปให้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็เปลี่ยนโมเดลนะครับ มันอาจจะรีโมเดลตัวละครนะครับ ก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ไม่ใช่อันนี้ ผิดตัวนะครับ ก็น่าจะเป็นวีล่านะครับที่เห็น บ่อยสุดนะ ที่ remodel มานะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะทำคลิปรวมให้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ โมเดลใหม่นะครับสำหรับ ROV ที่จะเข้าไปในเซิร์ฟไทยในเร็วๆนี้นะครับ ก็ตัวนี้เปลี่ยน remodel มาใหม่นะครับนะ ผมซื้อไปด้วย นี่ครับ ก็เซิร์ฟนี้ถามว่าคนเล่นเยอะไหมนะครับ คือตอบได้เลยนะครับว่าเยอะแน่นอนนะ นี่ครับ ก็ rune อะไรนะครับ สามารถซื้อได้เลยนะ มันก็จะมี rune พื้นฐานให้นะครับนี่ ก็เป็นประมาณนี้นี่ครับ rune ก็ มีพวกนี้ให้นะครับ เป็น rune ระดับ 2 ทั้งหมดเลยนะครับนี่ เมื่อกี้ผมกดผิด นี่ครับ ก็สามารถอัพเป็นระดับ 3 ได้นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับผม ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ลิงก์โหลดทุกอย่างนะครับ อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็ลิงก์เข้ากลุ่มนะครับสำหรับ ROV เซิร์ฟต่างประเทศนะครับ ก็ อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับ ก็กดเข้ามากันเยอะๆนะครับ มาหาเพื่อนเล่นนี้กันนะครับ เป็นผู้เล่นไทย นะครับผม ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมไปแล้วครับ